ทุกกระทรวงทบวงกรมมีหน่วยงานของตัวเองอยู่แล้วมหาดไทยเราก็มีแล้วอะไรที่เป็นกฎระเบียบที่ขัดแย้งเปลี่ยนแปลงทำเลยไม่ต้องกลัวเสียงวิพากษ์วิจารณ์อิงข้อกฎหมายนี่ผมเห็นใจ นะครับ เหมือนอย่างที่ ผมแก้ปัญหาเรื่องของโป๊กเกอร์ก็ด่ากันว่ากำลังจะไปสร้างให้ประเทศเป็น อะไรเป็น แหล่งการพนันไม่ใช่เขาโลกเขาเปลี่ยนแล้วเขาให้มันเป็น สิ่งที่ สามารถเอามาใช้เป็นกีฬาได้แล้วไม่ใช่การพนัน กฎระเบียบที่ผมแก้เนี่ยเขียนมาตั้งแต่ปี 2501 60 กว่าปีแล้ว แล้วพอมาแก้ปั๊บจะแก้เขาบอกว่าเดี๋ยวถ้าอนุมัติเฉพาะส่วนเนี่ยมันจะกลายเป็นเฉพาะเจาะจงให้สิทธิ์ให้ประโยชน์กับบางคนผมบอกไม่เป็นไรงั้นปรับแก้เลยแล้วก็อันนี้ส่งเสริมเพราะว่ากระทรวงท่องเที่ยวเขาต้องการที่จะสร้างพื้นที่ให้พี่น้องประชาชนที่เขาเข้ามาเขาสามารถทำได้เป็นกีฬาที่จะทำได้แล้วก็ให้เรื่องแก้กฎระเบียบเลยกฎระเบียบตรงนี้จะแก้ยังไง บอกว่าอยู่ๆภูมิธรรมแก้ปัญหานี้เปิดโอกาสให้เกิดการมาไม่ใช่ระเบียบยังมีอยู่เหมือนเดิมถึงแม้ปลดแล้วคุณก็ยังต้องมาขออนุญาตผู้ว่าราชการจังหวัดขออนุญาตมาที่อธิบดีกรมการปกครองมันยังมีอยู่เหมือนเดิมเอาไปบิดเบือนด่าว่า ผู้ปฏิบัติงานเขากำลังทำสิ่งที่ดีจะวิจารณ์นะไม่ว่าแต่ขอให้วิจารณ์โดยเข้าใจประเด็นปัญหานะครับไม่ใช่สักแต่ว่าวันนี้ต้องการจะบ่อนทำลาย รัฐบาลให้อ่อนแอลง ท่านครับเวลานี้เรากำลังเผชิญกับศึกชายแดนกำลังเผชิญกับปัญหาวิกฤตต่างๆมันต้องรวมพลังกันให้เป็นหนึ่งเดียวแล้วช่วยกันแก้ปัญหาไม่ใช่จะคอยหยิบยก ความผิดพลาดต่างๆที่เกิดขึ้นซึ่งมันคนทำงานมันต้องมีความผิดพลาดอยู่แล้วทำงานไม่ผิดพลาดไม่มี แต่ผิดพลาดแล้วเรียนรู้ว่ามันเป็นครูเราที่จะจับมาในการแก้ปัญหาจะทำได้นะครับ